สวัสดีค่ะทุกคนแพลเองนะคะ วันนี้แพลจะมาทำ หัวข้อที่เกี่ยวกับคณะในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนเลย ก็จากที่เราเคยแนะนำไปแล้วว่าในม.รามเนี่ยมีทั้งหมด 13 คณะใช่ไหมแล้วเราจะมาดูว่า เนี่ย ใน 13 คณะเนี้ย มีคณะไหนบ้างที่เราแบบไม่ต้องไปเรียนเลยได้ 100%แบบมีไปสอบอย่างเดียวแค่นี้ อันนี้คือข้อมูลที่เราได้ไปรวบรวมมาแล้ว ถ้าทุกคนอะไปถามใครต่อใครว่าแนะนำคณะในม.รามให้หน่อยว่าอันไหนไม่ต้องเข้าเรียนบ้าง ก็จะมีคนที่แนะนำคณะนี้มาค่ะ คณะนิติศาสตร์นั่นเอง คณะนี้เขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าเรียนเลยนะคะ แบบว่าเราสามารถแบบไปซื้อหนังสือแล้วก็มาอ่านที่บ้านได้เวลาไปสอบอะไรเงี้ย สอบได้เลย เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่อะเน้นจำมากกว่าใช่ แล้วเนื้อหาในคณะเนี้ยจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับกฎหมายล้วนๆเลยอะไรเงี้ย คณะนี้คือมีคนเรียนเยอะมากเลยนะคะ ถ้าคนที่จะเรียนรามเขาก็จะรู้ว่าการที่เราจะเรียนจบจากรามได้เนี่ย เราจะต้องเก็บหน่วยกิตให้มันครบตามที่คณะเขากำหนด คณะนิติศาสตร์เขาเก็บทั้งหมด 139 หน่วยกิตนะคะทุกคน ก็ถ้าเก็บครบแล้วก็สามารถที่จะกาจบได้เลยใช่ ส่วนคณะต่อไปที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคณะรัฐศาสตร์นะคะ คณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่คนเรียนเยอะเหมือนกัน เพราะว่าทั้งเนื้อหาหรือว่าอะไรต่างๆ มันไม่มีเกี่ยวกับคำนวณ ถ้าคนที่แบบว่าไม่ชอบคำนวณอะไรอย่างเงี้ย มาคณะนี้ก็ได้นะคะ คณะนี้คือตัวหนังสือล้วนๆ นิติศาสตร์ก็ตัวหนังสือล้วนๆเหมือนกันใช่ คณะนี้จะแบ่งออกเป็น 3 แบบแผนนะคะ จะมีแผน A แผน B แผน C
แผน A เอกการปกครอง แผน B เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็แผน C เอกบริหารรัฐกิจนะคะ
ส่วนมาก คนเขาจะบอกว่าแผน C อะง่าย แต่ถ้าเราไม่ชอบเรามันก็อาจจะยากก็ได้นะ ก็คือเลือกที่เราชอบดีกว่าค่ะ โดยส่วนตัวเราแล้ว เราได้ไปถามพี่ที่เขาเรียนคณะนี้ เขาบอกว่า พี่เขาอ่ะไม่ได้เข้าเรียนเลย <laughs> ใช่ เพราะว่าพี่เขาอ่ะทำงานอย่างเดียวใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเวลาไปสอบเขาก็ไปสอบอย่างเดียวเลย เขาก็ว่าเขาใกล้จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นทางเลือกที่ดีให้กับทุกคนได้นะคะ เนื้อหาที่เราเรียนของคณะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่าแบบเป็นแผนๆให้ แผน A ใช่ไหม แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับปรัชญาความคิดในทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รัฐธรรมนูญรัฐสภา แล้วก็พวกเกี่ยวกับธุรกิจอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการเมือง ใช่ ส่วนแผน B เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใช่ไหม ก็จะเรียนเกี่ยวกับ พวกการเมืองระหว่างประเทศ นโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็พวกประวัติศาสตร์การทูตอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสุดท้ายแผน C ใช่ไหม แผน C เป็นเอกการบริหารรัฐกิจ อันนี้จะเรียนเกี่ยวกับระบบหน่วยงานในราชการ ใช่ หน่วยงานของรัฐต่างๆ ก็จะลงที่แผน C ได้เลย ส่วนคณะรัฐศาสตร์ก็ต้องเก็บสะสมหน่วยกิตให้ได้ครบ 129 หน่วยกิตนะคะ ตามแบบแผนของเขา แล้วก็สามารถ ขอจบได้เลย ใช่ ถ้าครบแล้วนะ ต่อไปเป็นคณะสื่อสารมวลชนค่ะ คณะนี้ เราถามมาจากน้องที่เรียนอยู่คณะนั้นแล้วเขาบอกว่า คณะนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนก็ได้แต่ว่าคนที่เขาเข้าเรียนอ่ะเขาจะได้เปรียบในส่วนที่บางรายวิชาอาจารย์อ่ะจะแจกชีทให้แล้วก็ส่วนบางครั้งเขาก็จะแบบในคลาสเขาก็จะบอกแนวข้อสอบให้แต่ว่าถ้าเราอ่านหนังสือเองอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วไปสอบอย่างเดียวอันนี้ก็คือได้ ส่วนคณะนี้เขาจะเรียนเกี่ยวกับพวกการสื่อสาร กับสื่อชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์อะไรเงี้ยเขียนข่าวรายงานข่าว ใช่คณะนี้เขาต้องเก็บให้ครบ144หน่วยกิตก็กาจบได้เลยคณะที่4คณะทรัพยากรมนุษย์ คณะนี้ถ้าใครชอบแบบจัดการคน หมายถึงไม่ได้จัดการแบบฆ่านะหมายถึงว่าจัดการเกี่ยวกับคนแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คณะนี้ตอบโจทย์นะคะแล้วก็เหมือนต้องเก็บสะสมหน่วยกิตให้มันครบทั้งหมด132หน่วยกิตก็สามารถที่จะขอจบได้คณะต่อไปที่เราจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักก็จะเป็นคณะบริหารคณะนี้เขาเปิดสอนทั้งหมด8สาขาค่ะก็จะมี
การจัดการ การตลาด การเงินและการธนาคาร การโฆษณาและประชาสัมพันธ์ การจัดการธุรกิจบริการ อันนี้จะแยกออกเป็นการโรงแรม แล้วก็โลจิสติกส์นะคะ แล้วก็จะมีอะไร ธุรกิจระหว่างประเทศ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ การท่องเที่ยว ใช่ ครบไหม ครบแหละ
คณะนี้ก็สามารถเป็นตัวเลือกให้กับทุกคนได้เพราะว่าเป็นที่เล่าลือกันมาช้านานนะคะ จากใจคนที่เคยลงคณะบริหารเราอะเคยลงคณะบริหารเอกโลจิสติกใช่ถ้าทุกคนอะจะลงคณะนี้นะสำหรับตัวเราอะเราจะแนะนำประมาณว่า คณะเนี้ยมันต้องเน้นความเข้าใจจริงๆแล้วคือมันยากยากมากถ้าวิชาพื้นฐานทุกคนสามารถที่จะผ่านไปได้เพราะว่าจากที่เราเคยเล่าไปแล้วว่าชีตรามสามารถที่จะเป็นแนวข้อสอบให้กับทุกคนได้แต่ว่าทุกคนจะต้องอ่านหนังสือควบคู่แล้วก็ต้องเรียนควบคู่ไปด้วยเพราะว่าคณะนี้เป็นคณะที่ยากมากเน้นความเข้าใจเป็นหลักก็คือถ้าไม่มีเวลาเข้าเรียนเลยก็อาจจะยากนิดนึงในการที่ทุกคนจะเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาเพราะว่าส่วนมากมันจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เราอ่านแล้วเราสามารถเข้าใจได้เลยต้องปรึกษากับเพื่อนที่คณะด้วยอันเนี้ยเราว่ามันจำเป็นมากๆเลยนะที่ทุกคนจะตัดสินใจลงคณะนี้เพราะว่าสำหรับเราอะเราอาจจะไม่ได้ชอบด้านนี้ก็ได้หรือว่ายังไงเพราะว่ามันยากสำหรับเราด้วยแหละเราก็เลยต้องย้ายคณะไปที่มนุษยศาสตร์แต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะลองจริงๆก็สามารถลองได้นะคะเพราะว่าการย้ายคณะของม.รามอ่ะคือเขาไม่ได้ย้ายยากเหมือนที่ม.อื่นใช่ทุกคนก็ลองผิดลองถูกได้เพราะว่าก็จะได้รู้ถ้าไม่ลองเข้ามาดูเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องลองสัมผัสด้วยตัวเองก็จะรู้เองนะคะเราก็ได้ไปถามเพื่อนที่คณะเดิมมาใช่เขาเรียนโลจิสติกอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆอ่ะอาจารย์ก็ไม่ได้บังคับให้นักศึกษาเข้าเรียนหรือว่าไม่ได้บังคับเช็คชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราขึ้นไประดับสูงๆแล้วอ่ะมันจะไม่มีวิดีโอการสอนย้อนหลัง เราก็ต้องตามเนื้อหาจากเพื่อนที่เขาไปเรียน แล้วก็เราก็ต้องมาอ่านให้ตามทันเพื่อนให้ได้อะไรเงี้ย มันก็จะสามารถที่จะเก็บตรงนั้นได้เหมือนกัน ส่วนหน่วยกิตที่เราต้องเก็บให้ครบของคณะบริหาร ต้องเก็บทั้งหมด 135 หน่วยกิตก็จะสามารถขอกาจบได้แล้วนะคะ คณะต่อไปคณะที่เราจะแนะนำก็คือคณะมนุษยศาสตร์ของเราเองนะคะ ใช่ คณะเนี้ย ก็มาจากประสบการณ์ตรงของเราเลย เราอะเรียนอยู่ที่ มนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยใช่ไหม คือพูดจากความจริงเลยนะ เราไม่เคยเข้าเรียนเลย ตั้งแต่เลือกที่จะย้ายมาคณะนี้ยังไม่เคยเข้าเรียนเลย เพราะว่าด้วยความที่เราต้องทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยใช่ไหม เราอะไม่มีเวลาที่จะเข้าเรียนก็เลย คิดว่าคณะนี้น่าจะตอบโจทย์เราที่สุด ใครที่ชอบคำนวณก็ ต้องเลือกคณะอื่นแล้วแหละ เพราะว่าคณะนี้มีแต่ตัวหนังสือทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีคำนวณเลย ถ้าใครชอบตัวหนังสือก็ หรือว่าชอบพวกเกี่ยวกับเนื้อหาก็มาที่คณะนี้ได้นะคะ ส่วนคณะมนุษย์อะเขาจะเปิดสอนทั้งหมด 13 หลักสูตรก็จะมี
อิงมีไทย มีปรัชญา มีเยอรมัน มีรัสเซีย มีสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มี อะไรนะ สารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์ แล้วก็อะไรอ่ะ สเปน เยอรมัน สเปน เยอรมัน ประวัติศาสตร์เพื่อการท่องเที่ยว จีน ญี่ปุ่น
จริงๆอะคณะมนุษยศาสตร์เขาไม่ได้บังคับนักศึกษาเข้าเรียนอยู่แล้ว พอเราเรียนในระดับที่มันสูงขึ้นอะมันจะไม่มีวิดีโอย้อนหลังใช่ไหมเราอะก็จะต้องขยันอ่านหนังสือให้มันมากๆ ทุกคนอะจะต้องอ่านหนังสือทำความเข้าใจเนื้อหา ถึงจะสามารถที่จะไปสอบได้นะ แล้วก็อะไรอ่ะอ๋อ หน่วยกิตที่จะต้องเก็บสะสมให้ครบก็คือ 139 หน่วยกิตนะคะ ถ้าถามในส่วนตัวเราว่าจะแนะนำสาขาไหน เราก็จะแนะนำสาขาภาษาไทยและการสาขาเรา เพราะว่าจากประสบการณ์ตรงด้วยตัวเองเนาะ แล้วก็สาขาอื่นคือเราแบบว่าไม่ได้ไปเรียนเลย เราก็จะไม่รู้ว่า เขาเรียนกันยังไง เขาผ่านความยากลำบากมายังไง ใช่ เราก็ไม่สามารถที่จะไประบุให้เขาได้ ใช่ ตั้งแต่ที่เราอะเรียนมาใช่ไหมของมนุษย์ไทยอะไม่เคยทำงานส่งเลยนะ ก็คือทุกคนจะต้องไปเลือก เกี่ยวกับ วิชาที่เราจะลงด้วย คนก็ลองดูหลักสูตรของตัวเองให้มันดี แบบแผนของตัวเองให้มันดีว่าเราจะวางแผนยังไงยังไง แล้วก็เราไปถามเพื่อนของเรามา เพื่อนอะเรียนอยู่สาขาประวัติศาสตร์ เพื่อนบอกว่าของเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็ไม่ได้เข้าเรียนเหมือนกัน แต่ว่ามีงานที่จะต้องส่ง ส่วนงานเนี่ยจะมีคนที่เข้าเรียนแล้วเขาก็จะมาเอาลงกลุ่มอีกครั้งหนึ่งว่า วิชานี้อาจารย์ให้ทำงานส่งนะถ้าเราแบบเข้ากลุ่มไลน์ไปแล้วเราก็สามารถที่จะตามงานกับเพื่อนได้ทางนั้นได้เหมือนกัน ก็ลอง ดูนะคะ 13 สาขาลองเข้ามาดูได้นะ จริงๆ ทุกคณะในรามอ่ะเขาไม่ได้มีการเช็คชื่อหรือว่าบังคับเข้าเรียนอยู่แล้ว นอกจากภาคพิเศษที่เขาแบบมีการเรียนเข้าเรียนตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าถามจริงๆก็คือเขาไม่ได้บังคับเข้าเรียน แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องเข้าเรียนเพื่อให้เข้าใจเนื้อหามากขึ้น เช่นพวกคณะที่มันยากๆหน่อยก็จะมีวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเขาจะต้องเข้าแลบด้วยอะไรเงี้ย ก็จำเป็นที่จะต้องไปเข้าเรียน แล้วก็เศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ย เนื้อหาที่มันยากๆหน่อย ก็คือจะต้องเข้าเรียนน่าจะดีกว่า ส่วนมาก เขาไม่ได้บังคับอยู่แล้ว น่าจะเป็นแบบน่าจะต้องมากกว่านะคะทุกคน จริงๆอ่ะ คนที่เขาจะเรียนด้วยตัวเองอ่ะมันก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่พอเราเรียนไป ในระดับที่มันสูงขึ้น เนื้อหามันก็จะยากขึ้น แล้วก็วิดีโอการสอนย้อนหลังอ่ะมันก็จะน้อยลง แล้วมันแบบมันสวนทางกันอ่ะ แล้ว ถ้าจะเรียนด้วยตัวเองจริงๆ ทุกคนจะต้องรักแล้วก็เข้าใจในเนื้อหาของวิชานั้นๆจริงๆ อันนี้เราว่าน่าจะสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็สามารถที่จะเรียนจบได้โดยมีความสุข ใช่ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้ไปรวบรวมมาแล้ว ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าเรียนเลย ก็สามารถที่จะเรียนได้ แล้วก็สามารถที่จะจบได้ ใช่ ข้อมูลส่วนใหญ่เราอะไปได้มาจากเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็น้องๆ ที่เขาเรียนอยู่ในคณะนั้นเลย ข้อมูลอาจจะใกล้เคียงกับความจริงที่สุด อาจจะมีข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยนะคะ ทุกคนก็ต้องให้อภัยเราด้วยนะ เพราะว่า ในบางครั้งอะอาจารย์เขาก็อาจจะปรับวิธีการสอนหรือว่าปรับหลักสูตรในการเรียนการสอนอะไรเงี้ย ถ้าครั้งหน้าทุกคนอยากจะถามหรือว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับม.รามก็สามารถที่จะคอมเมนต์เราด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวเราถ้าเรารู้ก็จะมาตอบ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย